สวัสดีครับเพื่อนๆ คนบ้าเกมทุกๆคนพบกับผมนนท์ AS Gaming กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมา solo rank กันอีกเช่นเคยกับฮีโร่ที่มีชื่อว่า maloch ในตำแหน่ง Roaming Support นะครับ เพื่อนในทีมตอนนี้ก็จะมีสกัดตำแหน่ง offlane นะครับ เซริก้าตำแหน่ง carry ครับเลนกลางเป็นยูเอ และ jungle เป็นมหาเทพยอนของเรานี่เองนะครับ หลังจากได้ buff ใหม่ก็จับมา jungle เลยนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ของที่ออกในวันนี้เนื่องจากเกมตามนะครับ ต้องออกของแท้งเป็นสายผสม damage นะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็นของรวมกดสร้างโล่ครับ ชิ้นที่ 2 รองเท้ากันสถานะ ชิ้นที่ 3 ดาบแดง และชิ้นที่ 4 เป็นเคียวนะครับ damage แค่นี้คิดว่าพอแล้วนะครับ ส่วนชิ้นที่ 5 เป็น Staff of Null นะครับ หรือว่าโล่ฟ้านะครับ และชิ้นสุดท้ายเป็นทอยนะครับ
ความล้มเหลว
จะเป็นยังไงเกมนี้เมื่อมหาเทพยอนฟาร์ม จะไหวไหม จะเป็นยังไง ไปดูกันในเกมพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ
ข้ารู้สึกปลาบปลื้มกับทุกความตาย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตายซะ
Dodging is futile.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Bone shard!
First blood! An ally has been defeated.
ความเจ็บปวดของเจ้าจะเป็นพลังให้แก่ข้า
Dragon and Slayer have appeared.
จงนำข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้
Dodging is futile.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Vision!
Slayer
Has been defeated.
ผู้พิชิต
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated. You have been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เผ่าข้าคืออบิส ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว ตายซะ ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะ
An enemy has been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ถอย
An enemy has been defeated.
ดีมาก
Nice assist.
Your team has destroyed a tower.
ความเจ็บปวดของเจ้าจะเป็นพลังให้แก่ข้า ข้ารู้สึกปลาบปลื้มกับความตาย
ป้อมเลน Dark ของเราถูก โจมตี
Your tower has been destroyed. You have been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ข้าคือหายนะของพวกเจ้า
Your tower has been destroyed.
ตายซะ เข้ามาเลย
You have defeated an enemy.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ตายซะ
Nice assisting.
Double kill.
Slayer has been defeated.
จงนำข้าไปที่แนวหน้าเดียว นี้
An enemy has been defeated.
ฮ่าฮ่า
Ultimate.
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
Dragon has been defeated.
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว
Enemy double kill.
หายไปซะ
Ultimate.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Onslaught. Shut down.
เข้ามาเลย
An enemy has been defeated.
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ความเจ็บปวดของเจ้าจะเป็นพลังให้แก่ข้า เข้ามาเลย จงนำข้าไปที่แนวหน้าเดียวนี้
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด
Enemy ultimate.
ข้าคือผู้พิชิต คนนี้
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แสงสว่างมิอาจชนะความมืดได้
Holy Dragon has been defeated.
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ความเจ็บปวดของเจ้าจะเป็นพลังให้แก่ข้า
You have defeated an enemy. Double kill. An
แสงสว่างมิอาจชนะความมืดได้
Enemy dominating.
เข้ามาเลย ตายซะ
ถอย
An enemy has been defeated.
โจมตีอดุย
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้น
Enemy legendary.
ถอยสุดยอด
Shut down.
จงหายไปซะ
Dark Slayer has been defeated.
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว ความเจ็บปวดของเจ้าจะเป็นพลังให้แก่ข้า
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
จงนำข้าไปที่แนวหน้า
Your team has destroyed a tower.
ถอย ได้เวลาเก็บข้อมูล
An ally has been defeated.
ถอย
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Enemy double kill. Double kill.
Nice assist!
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
Bone shard! Moonbeam!
Enemy onslaught. Shut down.
Infinite Slayer has appeared! Prepare for the final battle!
ความเจ็บปวดของเจ้าจะเป็นพลังให้แก่ข้า ตายซะ
An ally has been defeated.
ถอย
Enemy double kill.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้น
Infinite Slayer has been defeated!
Storm! Deadly precision!
Enemy ultimate.
Shut down. Shut down.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ป้อมฝ่ายเราแตกหมดแล้ว super creep จะถูก ปล่อยไปยังเลน
Your tower has been destroyed.
กลาง
An ally has been defeated.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Enemy double kill.
ครับก็จบลงแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ยังไงฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ลากันไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ